อ่าดีไหมครับการตั้งด่านอ่าป้องกันอาชญากรรมดีครับสนับสนุนครับแต่ต้อง ชอบด้วยระเบียบของตลนะฮะอ่าบังคับใช้กฎหมายโดย สุจริตนะฮะไม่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 ไปอันนี้กับประชาชนนะฮะ นี่หมวกทองเนี่ยจริงๆเนี่ยจะไม่มีอำนาจอันนี้เลยฮะ อ่าไม่มีอำนาจที่จะไปหยุดรถนะฮะอย่างนี้ฮะ เป็นการละเมิดสิทธิประชาชนนะครับผู้กองครับ เนี่ยถือว่าผิดระเบียบนะครับตรงนี้ไม่มีนะฮะไม่มีอ่า เบอร์ผู้บังคับการนะฮะตอนนี้พี่หนุ่มไม่สามารถที่จะอ่า ติดต่อผู้บังคับการจังหวัดนครปฐมได้นะครับว่าเดี๋ยวจะสัมภาษณ์ ออกสื่อเลยนะฮะตอนนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยว รอสักครู่นะฮะเดี๋ยวถ้ามีขอเบอร์ด้วยนะครับท่าน อ่าผู้กองครับขอเบอร์ด้วยขอเบอร์ด้วยนะฮะ กล้อง ซี ซี ที วี
พี่รอสวัสดิ์แป๊บนะพี่นะ
ครับครับได้ได้ได้ครับได้ครับนี่ฮะกล้องนะฮะ อ่ากล้องนี่จริงๆถ้าเป็น real time นะฮะร้อยห้าสิบเมตรต้องเป็น real time นะครับ เนี่ยนะฮะ แสงไฟไม่มีนะฮะอันนี้ ไม่มั่นใจว่า อ่าไม่มั่นใจว่าอ่า อ่าเปิดหรือเปล่า อันนี้เราเราสันนิษฐานนะฮะไม่ไม่ไม่ได้อันนี้ท่านนะ คือเราสันนิษฐานว่าอาจจะไม่เปิดก็ได้หรือเปิดก็ได้นะฮะ เนี่ยจริงๆแต่ถ้าเปิดไฟรุ่นนี้กล้องรุ่นนี้มันจะมีไฟขึ้นนะฮะท่านผู้ชมครับ อ่ามันจะมีไฟขึ้นนะฮะเนี่ยเนี่ย นี่ฮะโปร่งใสตรวจสอบได้
ไม่ขึ้นเหรอพี่เนี่ย
นะ นะ
ปลั๊กก็ไม่เสียบจะขึ้นได้ไงอ่ะ
นะนี่ฮะ
ดูดิ นี่นะครับ มีกล้องนะ
นะ
เนี่ยปลั๊กไม่ได้เสียบ
เดี๋ยวเปิดไฟพี่หนุ่มลืมมาไฟฉายมาด้วยนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อาฝากผู้การนะครับผู้การผู้บังคับการจังหวัดนครปฐมครับถ้าอยู่ในพื้นที่นะครับถ้าอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครปฐมแล้วยังไม่นอนนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนี่นะฮะ นะฮะ ถ้ายังไม่นอนนะครับอ่าผู้การครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญนะครับ อ่าชี้แจงได้นะครับท่านผู้การครับเห็นไหมฮะนี่นะฮะท่านผู้ชมครับ อ่าโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับต้องทำงานนะฮะต้องสุจริตนะฮะต้องอ่า ตรงไปตรงมานะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยกล้องเนี่ยฮะจริงๆมันต้องมีไฟขึ้นนะฮะอันนี้ปกพร่องนะครับท่านผู้ชมครับสารวัตรอ่าอะไรนะชื่อสารวัตรอะไรนะ มีเบอร์ท่านไหมครับมีเบอร์สารวัตรไหมครับ
สวัสดิ์มาเลยฮะ
ครับสารวัตรมาเลยนะโอเคโอเคฮะ อ่าท่านผู้กอง แจ้งว่าสารวัตรท่านไปเข้าห้องน้ำครับท่านผู้ชมครับ จริงๆอ่ะตั้งไม่ยากเลยครับด่านนี้ตั้งไม่ยากเลย ลากมันดูเลยฮะ ร้อยห้าสิบเมตรสบายๆโค้งมานิดหน่อยก็ได้ฮะเนี่ยลากยาวเลยฮะตั้งตั้งแต่นี้ก็ได้ยาวนะฮะ หัวยางเยอะแยะฮะ เออนำออกมาเลยครับเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยฮะเบอร์ผู้บังคับการนะฮะไม่มีนะฮะไม่มีเบอร์ผู้บังคับการนะดูกันชัดๆนะฮะเดี๋ยว อันนี้ถือว่าบกพร่องต่อหน้าที่นะครับไม่มีนะฮะตามระเบียบต้องมี อ่าเบอร์มือถือนะครับของผู้บังคับการนะสามารถติดต่อได้นะครับ อ่าสามารถติดต่อได้นะ เราอยู่ในพื้นที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าเป็นช่องทางเดินรถนะฮะเราจะไม่เข้าไปในช่องทางเดินรถคืออ่าทุกคนก็เห็นอยู่แล้วนะฮะว่าอ่าเป็นอย่างไร เนี่ยมีแค่นี้นะครับด่านท่านนะครับด่าน อ่าเคยมีประเด็นครับเคยมีประเด็น ของจังหวัดนครปฐมเคยมีประเด็นนะ อ่าสวัสดีครับสารวัตรสวัสดีครับผมโอ้ยินดีครับวันนี้
ดีครับพี่ ครับ อ๋อสวัสดีโทษทีพี่
ด่านไหนๆก็ไม่เคยเจอสารวัตรมาอยู่สักที
ครับ
เพิ่งมีด่านนี้ด่านแรกนะฮะที่มีสารวัตรมา
อ๋อก็ตามระเบียบครับพี่พอดีทางอ่าผู้บัญชาการเขาสั่งมาครับสวัส
อืม อ่าดีครับดีครับ อ่าฮะอ่าสารวัตรอะไรครับอ่าแนะนำนิดนึงฮะ
ครับสวัสดิ์ยุทธครับพี่
สารวัตรยุทธนามสกุลแสงสีเนาะอืมอืมอืมครับ
อย่างนี้ก่อนพี่ ครับขออนุญาตอ่าเอาเอาตรงนอกพื้นที่ได้ไหมพี่เดี๋ยวพี่ถ่ายได้อ่าอยู่ตรงนู้นตรงนู้นมาเดินนี่
อืมได้ ได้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 ปะ
พี่ตรงไหนดี
ได้ได้ฮะได้ถ้าโปร่งใสมันสามารถนะไม่มีปัญหาครับถ้าโปร่งใสนะ
เพราะว่าผมว่า อ่าอ่าเพราะว่าผมกลัว
อ่าไม่เป็นไรครับอัน
ผมผมผมกลัวอุบัติไออ่าอันตรายแล้วนี่นี่นี่
อ่า อ่าไม่เป็นไรฮะ
อยู่นอกพื้นที่ดีกว่าพี่
อ่าได้ไม่มีปัญหาครับ
ขออนุญาตพี่ตรงนี้มันไม่ไม่เป็นพื้นที่ทำงานพี่
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ อ่าถ้าโปร่งใสไม่มีปัญหาครับเออถ้าไม่โปร่งใสก็ต้องออก
ครับผม ขออนุญาตถูกต้องตามตามระเบียบหมดเลยพี่
เออนะ ท่านผู้ชมก็ ตัดสินเอาเองกันแล้วกันนะฮะทีนี้เรามานำเสนอนะฮะ
ครับครับ
อืมนะ ประชาชนก็เนี่ยครับน้องประชาชนอ่าโอเคนะฮะอันนี้เป็นด่านคำสั่งของผู้บังคับการ
ตรงนี้ก็ได้พี่ ครับ ครับผม
จังหวัดนครปฐม
ได้ครับขออนุญาตถูกต้องครับ
ทีนี้ โอเคฮะอันนี้ผมยินดีนะฮะ
ครับครับ
ที่ที่อ่ายินดีมีการป้องกันอาชญากรรมนะฮะในพื้นที่ของนครปฐมเองผมก็คนนครปฐม
อ่าครับครับ ครับ ครับ
นะฮะแต่นครปฐมเราเสียชื่อมันเยอะนะฮะ
อ๋อครับผมครับ
เป็นติดลบไปเยอะนะฮะแต่ว่าผมอยากให้นครปฐมเราเนี่ยนะฮะ อัปเดตหน่อยนะอัปเดตหน่อยนะฮะอัปเดตหน่อย
อ่าอ่าโอเคโอเคครับ ครับ
ทีนี้ท่านผิดระเบียบอยู่นะที่ผมดู
ครับอ่าเรื่องเรื่อง
บกพร่อง หนึ่งชื่อผู้บังคับการเบอร์โทร
มีเนี่ยครับ
อ้าวท่านว่ามีใช่ไหมฮะ
ครับ มีเนี่ยครับ
อันอันนี้อ่าต่อหน้ากล้องนะครับท่าน
ครับ
เชิญครับ
มีมีป่ะ
เชิญครับ
มีไหมพี่
เชิญครับ
เบอร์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 ห้องทำงานมี
อ่าอ่า
ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่
อ่าไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวว่ากันอ่าโอเคเดี๋ยวผมไปแก้ไขนะครับอ่าเดี๋ยว
ตามระเบียบโอเคโอเคอันนี้สารวัตรยอมรับอ่าแก้ไขนะอาสารยอมรับเนาะอารู้ผู้ชายตรงไปตรงมานะฮะ
อ่าอ่าครับ คือ คือ ผมก็ไม่แน่ใจตรงนั้นอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรตรงนั้นเดี๋ยวผมไปแก้ไขให้นะครับ
อ่า อ่าโอเคครับอันนี้สารวัตรยุทธนา
ก็เบื้องต้นเนี่ยตรงเนี้ยผมก็คืออย่างที่ผมบอกครับคือขออนุญาตถูกต้องตามระเบียบทุกอย่างนะครับก็
อืม อืม อืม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 
อ่าทางเนี้ยทางผู้บัญชาทุกอย่างก็รับรู้หมดนะครับ
อืม ครับ
มีกล้อง ซี ซี ที วี ทุกคนก็มีกล้องอะไรทุกอย่างหมดครบนะครับ
อ่าอ่าก็ดีครับ อ้าวทีนี้อ่าชื่อผู้บังคับการไม่มีเบอร์โทรผู้บังคับการไม่มีนะฮะต้องจะเป็นเบอร์โทรเอ่อเอ่อมือถือ
โอเค ครับ ครับ ครับครับ
ทีนี้กล้องนะครับ ท่านจะว่าไงครับกล้องครับ
ก็มีนะครับ
อ่าไปดูกับผมไหมครับ
ครับ ฮะ
ไปดูกับผมไหม
ดูทำไมครับ
อ่ะไปดูกับผมไหม
ก็ก็มี
อ่ะไปดูกับผมไหมไปดูกับผู้สื่อข่าวไหม
คืออย่างนี้พี่
อ่าโอเคท่านยอมรับไหมท่านยอมรับไหม
อ่าผม ผมก็ว่ามันมีนะพี่ก็คือทำงานอะไรตลอดนะครับพี่ก็
โอเค อ่า อ่า
ตรงนี้ก็คือผมก็ควบคุมมาตลอดนะครับแต่เมื่อกี้นี้ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ผมก็มารอบนึงแล้ว
อ่า โอเค <laughs> ครับ ครับ
อ่าผมก็อยู่นี่แหละแต่ผมปวดท้องเข้าห้องน้ำอ่าแล้วก็รีบมาเนี่ยครับอ่าครับครับพี่
อ่า โอเคครับดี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 ครับอันนี้
โอเค
อ่ากล้องท่านไม่สามารถที่จะอ่านี่ได้ใช่ไหมครับ
ทำได้ครับได้หมดครับ
ไม่ใช่ตอนนี้ตอนนี้นะฮะ
ได้ครับได้
ตอนนี้ท่านต้องมาเปิดไหมกล้องครับ
ครับ
กล้องตอนนี้เปิดไหมครับ
เปิดครับ
อ่าท่านว่าเปิดใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมพาท่านผู้ชมเนี่ย
ครับ
สองสามหมื่นนายเนี่ยเข้าไปสองสามหมื่นคนเข้าไปดูแล้วไม่ใช่อันนี้เข้าเข้าไปดูมาแล้วว่า
อ่าไม่เป็นไรครับตรงนั้นไม่เป็นไรครับ อ่า เอางี้แล้วกันพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตผมให้พี่ถ่ายตรงนี้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานนะครับในส่วนของน้ำ
อ่า อ่าได้ ได้ครับ ไม่เป็นไรครับอันไหนผิดบังก็ปิดบังไปไม่มีปัญหาครับ
อ่าไม่ได้ปิดบังครับพี่ก็คือผม
สื่อจะไม่ขอละเมิดตรงนั้นอยู่แล้ว
อ่าอ่าเอางี้อ่าได้เดี๋ยวผมขออนุญาต
นะฮะ อ่า
อ่าทำงานนะครับเพราะว่าตรงนี้จะมีระยะเวลาที่ผมขออนุญาตอยู่เดี๋ยวถ้ามันหมดเวลาก็เดี๋ยวนั่นนะครับ
ครับ ครับ อ่า อ่าขอขอ มีเบอร์ผู้บังคับการไหมครับ
ครับ
มีเบอร์ผู้บังคับการไหมครับ
มีครับมี
ขอมาหน่อยครับได้ไหมครับขอได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ search เน็ตได้เลยครับไม่เป็นไรโทรได้เลยครับ
โอเค อ่ามาครับ
โทรโทรได้เลยครับ
มาเลยครับศูนย์
ครับ ไอ้นะครับ
เบอร์โทรผู้บังคับการครับ
ก็ เอางี้ดีกว่าพี่ search เน็ตดีกว่านะครับ search เน็ตเด้อนี่นะครับ
ไม่มีนะพี่ในเน็ตอะ
อ่ะโอเคพี่ตรงนี้นะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ
ไม่มีแล้วครับ โอเค
แล้วแล้วพี่ผมขอสอบถามหน่อย
เชิญครับ อืม
ครับครับ
ว่าแล้วมีการตรวจฉี่กันเนี่ย
อ่าเห็นไหมฮะ
อ๋อไม่มีครับคือคือตรงนี้
ไม่มี
อ่าไม่มีกล้องจับภาพได้ไหม
เราเราไม่ตรวจครับเพราะว่าเราถ้าจะ
จับได้ครับ
จับภาพได้นะอ๋อ
ให้ตรวจเราก็เดี๋ยวเราไปให้
อืม
ถ้าเราต้องสงสัย
แน่ใจนะพี่ว่าไม่มีการ
อืม
ครับ
ตรวจฉี่แน่ใจ
อืม
ถ้าเราต้องสงสัยนะครับว่าเดี๋ยวเราก็จะ
นะครับ
อืม
ไปพาไปโรงพักครับ ไปทำการตรวจที่โรงพักครับผม
อ่าก็ อ่าอ่าการตรวจตัวนี้
โอเค
อ่าขั้นตอนการตรวจท่านสามารถอธิบายได้ไหมครับว่าการตรวจทำอย่างไรบ้างครับ
การตรวจ
การตรวจปัสสาวะครับ
การที่เรียกประชาชนลงมาจากรถแล้วเรียก
คันเลือดเทสคันเลือดเทสครับ
คือตรงนี้มันก็มันมันก็เป็นขั้นตอนของของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับแต่เรา
เขาไปตรวจปัสสาวะเนี่ยพี่
อืม
ผมว่าคือถ้าผมต้องสงสัยผมก็จะเชิญทางผมผู้ต้องสงสัยเนี่ยไปที่โรงพักนะครับ
อืม อ่า
อ่ามันจะมีกรณีเช่น
ไปตรวจที่โรงพักหรือตรวจที่นี่
จอดรถ
อืม
อ่าจอดรถอย่างเงี้ย
อืม
อ่าไม่เข้ามาด่านอย่างเงี้ยอ่าก็จะมีช่วงเนี้ยเราก็จะเออพาไปโรงพักครับแต่ถ้าปกติแล้วเราก็จะไม่ให้ตรวจครับผม
อืม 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 ตอนทำโรงพักควบคุมตัวประชาชนนี่ได้ทำอ่าตามระเบียบได้ไหม
เพราะไม่มีการล็อกกุญแจมือครับก็คือขอความร่วมมือครับ
ไม่ไม่ ล็อกตั้งแต่ต้นเนี่ยต้องทำเป็นตามพรบอุ้มหาย
ครับถ่ายหมดครับก็ถึงบอกทุกคนมีกล้องพร้อมครับ
อ่านะฮะ
อ่าครับผมโอเคครับ
จริงนะครับของสารวัตรจะมีไฟไหมฮะ
ครับ
ไฟไฟสารวัตรเปิดไหมครับกล้องครับเปิดอยู่แล้วตอนนี้เปิดไหมครับ
คือในเรื่องของกล้องนะครับผมต้องเรียนว่ามันอ่าเป็นระยะเวลานะครับมันจะมีช่วงเวลาเวลาผมต้องบริหารกล้องถ้าทุกคนเปิดกล้องพร้อมกันนะครับถ้าทุกคนเปิดกล้องพร้อมกันแบตหมดมันก็จะเสียหายเสียความอ่าเสียต่อประชาชนนะครับอย่างของผมนี่จะเปิดก็ต่อเมื่ออ่ามีสถานการณ์ต่างๆนะครับก็คืออย่างน้อยอย่างน้อยถ้ามันหมดก็มีกล้องผมอยู่นะครับแต่ยังมีกืล้องมีไฟครับเต็มครับ
อืม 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 อืมอืม อืม โอ้ อ๋อ อืม โอเค อ ม เอ๊ะผมผมขอแย้งนิดนึงได้ไหมครับ
ครับ
คือตามระเบียบแล้วตามระเบียบแล้วมัน
เต็มหมดนะครับ
ไม่ใช่อย่างนี้ใช่ครับท่าน
ก็ว่าผมเป็นผู้ควบคุมครับ
ไม่ใช่ตามระเบียบครับดังนั้นก็ยกเลิกระเบียบ
อ่า ครับแต่ทุกคนเปิดหมดครับ
อ่าดังนั้นก็ผบตร
เต็มครับของผมเต็ม
ผบตรก็
ครับ ของผมแบตเต็มครับ
ต้องออกระเบียบใหม่ใช่ไหมผบตรต้องออกระเบียบใหม่ใช่ไหมฮะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้ในด่านสิบนายอ่าเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้อย่างเงี้ยฮะกล้อง ตั้งระเบียบเขาต้องเปิดทุกทุกนาย
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับคือในนี้มีครับในนี้เปิดครับแต่แต่ผมผมก็จะต้อง standby ของผมไว้นะครับเพื่อถ้าของใครหมดอะไรเงี้ยครับ
นะฮะอืมอืม อืม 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 อืม
สารวัตรแกสารวัตรท่าน
ครับ
อืม
ท่านเข้าทั้งวัน
ผมเป็นผู้ควบคุมครับ
อืม
อืม
ท่านเข้าทั้งวันครับ
ผมผมผมเข้าใจครับเข้าใจการทำหน้าที่ของของตำรวจเราเข้าใจครับแต่ว่าสิ่งนี้ผมสื่อออกไปนี่คือว่า
ครับ
อ่าชอบด้วยระเบียบ
อย่างนี้ดีกว่าพี่
นะฮะ
อ่าพี่ดู
ชอบด้วยระเบียบมากกว่านะฮะ
อ่าเอางี้นะครับพี่เดี๋ยวผมขออนุญาตนะพี่
อันเน้นๆเลยครับ ว่าประชาชนอือฮึ
พี่ถ่ายได้ผมอนุญาตให้พี่ถ่ายนะครับพี่ดูความอ่าโปร่งใสของผมนะครับ
อืม แล้วไม่เป็นไรครับ อืม อืม อืม
ว่าผมมีการทุจริตอะไรไหมนะครับ
แต่
ครับ
พี่ดูตรงนั้นดีกว่านะครับ
เมื่อกี้มีการเรียกตรวจฉี่นะพี่พี่จะ
อ่าอ่า
ไม่มีครับ
ว่ายังไง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ต่างด้าวครับ อ่า
อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกล้อง
อย่างนี้ครับพี่อันนี้พี่ดูดูถึงความโปร่งใสของพวกผมนะครับอ่าผมให้ถ่ายได้แต่เดี๋ยวผมขออนุญาตทำงานนะครับเพราะว่า
อืม อืม อืมฮึ โอ้ ดีครับเชิญครับ
อ่าทุกคนก็ต้องต้องต้องมีหน้าที่ที่ต้องทำครับ
เชิญครับ อันไหนถ่ายไม่ได้บอกนะครับอันไหนจะปิดบังก็บอกได้เลยครับ ผมจะออกไกลๆ
ผมผมไม่ปิดบังครับได้เลยพี่ถ่ายได้เลย
<laughs> ผมผม
แต่แต่ผมขออนุญาตอย่าเข้าไปในข้างในนะครับอย่าให้เขาให้ความร่วมมือกันผมให้ความร่วมมือพี่ถ่ายรูป
อ่าฮะ ได้ครับได้ครับ ได้ครับ ครับ
อ่า
อ่า
ถ่ายวีดีโอไลฟ์สดได้นะครับแต่
อืมฮึอืมฮึ
ในส่วนของในพื้นที่ที่ผมจะต้องทำงานนะครับต้องขออนุญาตจริงๆนะครับเพราะว่ามันมันถึงความปลอดภัยต่างๆมันเป็นพื้นที่ที่ผมต้องรับผิดชอบนะครับ
อืมฮึ อืม อืมฮึ อืมฮึอืมฮึ ครับ ครับอันนี้ครับอันนี้สารวัตรยุทธนานะฮะพันพลพันตำรวจตรีโอเคเชิญครับเชิญครับ
โอเคครับขออนุญาตพี่ ครับ ครับครับเชิญได้ตรงนี้เลยพี่ไม่มีปัญหาครับพี่
อันนี้อ่าขอฝากผู้การนะครับผู้การจังหวัดนครปฐมนะครับ อ่าถ้าชมคลิปนะฮะหรืออยู่ในพื้นที่นะครับท่านผู้การครับมาเลยครับ อ่ามามาชี้แจงเลยครับกล้องนะฮะที่อ่าพี่หนุ่มได้ไปแพนมาดูแล้วนะครับ ว่ากล้อง นะฮะ ไม่มีอ่าไม่ได้เสียบนะไม่เปิดนะฮะกล้องอ่า วงจรปิดนะครับท่านผู้ชมครับอ่าเห็นไหมสารวัตรเองก็ยังพูดเลยว่าเห็นไหมฮะ บางงานก็เปิดนะฮะ อ่า เห็นไหมไอ้ฮะดูนะเรียกเรียกทุกคันนะฮะเห็นไหมฮะ อ่าเห็นไหมการจราจรเริ่มเริ่มเริ่มติดขัดแล้วนะฮะอืมเริ่มติดขัดแล้วนะฮะเห็นไหม เนี่ยอำนาจสายปอนะฮะ อ่าอำนาจสายปอนะฮะท่านผู้ชมครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูลักษณะเนี่ยร้อยห้าสิบเมตรก็ยังไม่ได้เลย อ่าอ่า หรือคำสั่งใหม่เลยนะฮะหรือคำสั่งเลย อ่ายกเลิกนะฮะ ยกเลิกคำสั่ง อ่าระเบียบคำสั่งยกเลิกนะครับให้ อ่า เป็นระเบียบตามใจฉัน จะดีกว่านะฮะ